ครับผมมื้อนี้พามากบพยางหลุมคำจาครับผม นี่ครับคนกบครับปลูกแล้วแล้วก็กบไปที่หลังครับผมนี่ครับ เอาใส่คุมครับผม ปลูกแล้วแล้วก็กบไปครับพุ่นทีมงานปลูกครับ เวลาปลูกเสร็จก็ไล่กบดินทีหลังครับนี่ครับกบลงหูนะครับ นี่ครับ ครับตัวนี้ยังบกบครับต้องกบให้มันเป็นแบบนี้เบิดคู่หลุมครับผม ถอยหลังไปแล้วครับถอยหลังลงเขา ครับผมมากันหลายคนครับ เฮ็ดหลายครับผมมันมีหลายแปลงครับหลายสิบไร่ครับ มากันหลายคนครับ แต่ถมพยางนี่10 คนครับผม ปลูกอีกต่างหากครับแบกมา ถม กันแดดครับผมจักหน่อยนี่มันสีห้อนแห้งครับผมอากาศห้อนแห้ง อากาศที่ห้อนแห้งครับจักหน่อย ยันคำจ่าตายครับผม ครับผมมื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิธีปลูกแบบแปลกๆครับผมหลายสวนก็หลายเป็นครับหลายเท่าแก่ก็หลายอันครับเฮ็ดหลายอย่างครับผม
โบแต้มครับตัดเล่น <laughs> ตัดเลยก็แย่งเบิ่ง งามอยู่บ่วะบ่งามแต่งใหม่ นั่งแย่งอยู่หั่นแหละ เฒ่าแก่บ่หัวซานำ
วิธีกบหลุม ครับผม อันนี้เป็นรถที่ใส่คุมพยางครับ ไปได้ทีละสองร่องครับผมคุมได้ทีละสองร่อง ข้างล่างเป็นตัวตีดินครับข้างบนเป็นตัวคุมพยางครับผม เนี่ย คุมเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละครับแล่นออกมาคุมแล้วแล้วครับตัวนี้ แล้วก็มาเก็บหัวครับดึงพยางมาให้สุดพี่ละครับผมแล้วก็ถมออกมา ฟังกันทีแล้วแล้วครับผมโอ้หลายมือครับเห็ดหลายกว้างครับ หลายสิบไร่ครับผม ว่าท่านละครับ เบิ้งคนครับขั้นฝนตกก็ได้หยุดแล้วครับ ยังไงมันตกอยู่เลยนี่ ฮะ มันสิตกแต่ตอนแรงนี่ครับ นี่ครับ เป็นรถไถใหญ่ครับรถไถใหญ่ แต่ว่าคุมทีละสองแปลงครับผม นี่ครับช่วงพักกินข้าวเที่ยงครับผม คนไล่กินข้าวอิ่มก็พักกันนั่งพักผ่อนครับโรงงานอีกที่